สวัสดีจ้าแม่มสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นแรงตามทองคำตลาดโลกและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 49,350 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.939 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ทองคำสปอตยังคงปรับตัวขึ้นแรงต่อเนื่องทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 3,077.560 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความวิตกกังวลสงครามการค้าโลกที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นและการปรับตัวลงอย่างหนักของตลาดหุ้นหลังรัฐบาลประเทศต่างๆนะคะซึ่งรวมถึงแคนาดาและฝรั่งเศสได้ประกาศจะใช้มาตรการตอบโต้หลังรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐบังคับใช้มาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์โดยณเวลาที่แม่มสินบันทึกวิดีโอนะคะทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 3,074.07 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 104.280 จุดด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 0.29 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 929.65 ตันสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล PCE Price Index ประจำเดือนกุมภาพันธ์ทั้งนี้ดัชนี PCE ถือเป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,070 ดอลลาร์และ 3,065 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,058 ดอลลาร์และ 3,053 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 3,082 ดอลลาร์ 3,089 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,095 ดอลลาร์และ 3,100 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่มสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งราคาครั้งที่2ปรับบวกขึ้นมาอีก50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่650 บาท
แม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่มสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ